สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาสาธิตการทำแซนด์วิชเค้กนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าเทคนิคการตัดนะคะ เขาตัดแบบไหนแล้วก็เริ่มต้นแบบไหนนะคะ ในวิดีโอนะคะครูก็จะนำครีมนะคะมาบีบตรงกลางนะคะ ใครอยากจะเป็นแยมหรือเป็นอะไรก็ได้นะคะ แต่วันนี้ที่เป็นแซนด์วิชเค้กหลักๆเขาก็จะเน้นเป็นครีมเนาะ ก็จะบีบให้มีความหนาระดับหนึ่ง หรือถ้าคนไม่ชอบหนาชอบบางยังไงก็ได้แล้วแต่นะคะ ตามสไตล์เราไม่มีถูกไม่มีผิดนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้สปาตูล่าในการเกลี่ยนะคะ ให้เนื้อเนียนมีความทั่วกันระดับหนึ่งนั่นเองนะคะ ใครจะใช้สปาตูล่าแบบงอก็ได้นะคะ ก็ตามสะดวกของแต่ละคนนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นก็นำแผ่นขนมเค้กอีกแผ่นหนึ่งนะคะ มาประกบกันนะคะ วันนี้เราใช้ถาดบราวนี่นะคะ ประมาณอยู่ที่เก้าคูณเก้านะคะ ใส่ขนมเค้กของเราก็นำไปอบนะคะ หลังจากนั้นก็เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ ด้านข้างนะคะ เมื่อเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะคะ ก็นำขนมตรงในส่วนนี้นะคะ ไปแช่เย็นสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เพื่อให้ระหว่างเค้กกับครีมเขามีการเซตตัวกัน การตัดของเราก็จะง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มการตัดกันเลยนะคะ ในการตัดนะคะบางคนจะใช้มีดยาวๆก็ได้ วันนี้ด้วยความที่จำนวนเขาไม่มากครูก็ใช้มีดบางธรรมดาเนี่ยค่ะตัดนะคะ หรือบางคนทำเป็นในเชิงธุรกิจเยอะๆอาจจะใช้เลื่อยไฟฟ้าก็ได้นะคะ เขาก็จะมีความรวดเร็วมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัดได้สวยขึ้นนั่นเองนะคะ เวลาตัดสังเกตนะคะ ครูจะทำมือ สี่สิบห้า องศานะคะ แล้วก็ค่อยๆๆขยับนะคะ จะไม่ได้กดลงไป ถ้ากดลงไปบางทีเขาครีมเขาอาจจะมีลักษณะปิ้นได้นะคะ เวลาตัดถ้ามีดมันเลอะเราก็สามารถใช้ทิชชู่เช็ดครีมได้นะคะ แล้วก็มาตัดต่อ ถ้าเราไม่เช็ดเดี๋ยวมันจะพากันเลอะเทอะไปนั่นเองนะคะ อ่า สวยงามน่าทานมากนะคะ เราสามารถใส่ผลไม้ไปตั้งแต่ตอนแรกก็ได้ หรือเราจะมาใส่แปะทีหลังก็ได้นะคะ ตามสะดวกของแต่ละคนนั่นเองนะคะ อันนี้ครูก็นำผลไม้มาแปะทีหลังนะคะ ก็จะทำให้เราสะดวกนะคะ เพราะว่าถ้ามือใหม่หัดทำใส่ผลไม้ไปเลย เวลาตัดเราก็จะไม่รู้ว่าผลไม้อยู่ตรงไหนนั่นเองนะคะ สวยงามเก๋ๆนะคะ หากท่านใดนะคะ สนใจเรียนคอร์สเค้กพื้นฐานนะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาดูรายละเอียดในลิงก์ที่ครูแปะไว้ให้ได้เลยนะคะ หลังเรียนเราจะได้เค้กในภาพทั้งหมดกลับไปเลยนะคะ กินแบบจุกๆเลยนะคะ รวมถึงเวลาเรียนเราใช้เวลาเพียงหนึ่งวันเท่านั้นเองนะคะ อยากจะบอกว่าจริงๆเค้กทำง่ายมากๆเลยนะคะ รวมถึงนักเรียนที่เรียนกับครูไปแล้วนะคะ สงสัยตรงไหนสามารถ inbox หรือถ้าด่วนๆก็สามารถโทรมาปรึกษาครูได้ตลอดนั่นเองนะคะ